วันนี้นะคะมีเคสนะคะหลวงพี่นะคะเป็นห่วงคุณแม่นะคะเป็นไตระยะ4นะคะอายุ 74 ปีนะคะซึ่ง ตอนแรกเนี่ยเขาก็หลวงพี่เนี่ยเขาก็ทักมานะคะเพราะว่าเขาเป็นพระอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็เลยแบบว่า มีปัญหาสุขภาพด้านไหนคะอะไรเงี้ยเขาบอกโยมแม่มีปัญหาเรื่องสุขภาพเป็นไตระยะ4พี่ก็เลยถามไปว่า ค่า GFR อยู่ที่เท่าไหร่คะอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่ายังไม่ทราบเลยครับแต่หมอบอกว่าเป็นไตระยะ4พี่ก็เลยแนะนำไปว่าถ้าไตระยะ4เนี่ยก็คือค่า
อืม
GFR เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 29-15 นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย ช่วงนี้ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะเพราะว่าสามารถที่จะไปถึงการฟอกไตได้แต่ถ้าเกิดว่าเราสามารถดึงกลับมาทานได้เนี่ยก็คือเน้นในเรื่องของการคุมอาหารทานให้น้อยนะคะซึ่งพี่ก็แนะนำไปนะคะว่าในผู้ป่วยไตในระยะนี้เนี่ยมันจะเป็นเรื่องปกติก็คือจะมีอาการเพลียนะคะเบื่ออาหารแล้วก็นอนไม่ค่อยหลับแล้วก็จะมีอาการแบบบวมบางทีก็หายใจไม่ค่อยออกอันนี้มีปัญหาด้านนี้ไหมเขาก็บอกว่า
อืม
มีครับก็คือเบื่ออาหารไม่สดชื่นแล้วก็มีอาการเพลีย
ค่ะ
อาตมาก็เลยแบบว่าไม่สบายใจก็พอดีมาเจอโยมเนี่ย โพสต์เรื่องของไตแล้วก็เป็น ช่วงที่เป็นระยะของแม่โยอาตมาเนี่ยป่วยพอดี เราก็เลยแนะนำไปนะคะว่า ให้ทานพวกผักที่สีซีดนะคะก็คือ
อืม
ตารางของอาหารที่เรามีอยู่นะคะส่งไปให้กับทาง พระท่านนะคะแล้วก็ส่งไปให้ทางคนที่ดูแลแม่
ค่ะ
ทีนี้นะคะเขาก็ไป
อืม
ทำตามเรานะคะก็คือทานให้น้อยแล้วก็ลดพวกของการปรุงรสนะคะผักสีซีดต้องทานได้ประมาณเท่าไหร่ข้าวประมาณเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย เพิ่งไปหาหมอมานะคะก็คือพระท่านเนี่ยก็ไลน์มาบอกว่าต้องขอบคุณโยมมากๆเลยที่แนะนำUMIให้โยมแม่ทานเพราะว่าไปหาหมอแล้วเนี่ย คุณหมอบอกว่าคุมอาหารได้ดีมากค่าเลือดดีขึ้นแล้วก็คุณแม่สดชื่นขึ้นเราก็เลยถามไปว่าแล้วหลวงพี่ได้ขอผลเลือดจากโรงพยาบาลมาไหม
ค่ะ
เขาบอกอ๋อเขาลืมเขาดีใจเขาก็เลยลืมขอก็เลยบอกว่าครั้งต่อไปเนี่ย ขอใบผลเลือดมาด้วยนะคะอย่างน้อยถ้าเกิดว่าไม่ได้ขอก็คือให้จดค่า3ค่านี้ที่ละมุนแนะนำไปก็คือค่า BUN อยู่ที่เท่าไหร่ค่า CR อยู่ที่เท่าไหร่แล้วก็
อืม
ค่า GFR เนี่ยสำคัญมากนะคะคือว่าอยู่ที่เท่าไหร่ว่ามันขึ้นมาเท่าไหร่อะไรเงี้ยจากก่อนหน้านี้แล้วก็
ค่ะ อืม
ทานตัวUMIไปวันละ1ซองนะคะเพราะว่าหลวงพี่เนี่ยเขาบอกว่า ตอนแรกพี่แนะนำUMIกับฮาร์ทแล้วเนี่ยหลวงพี่บอกว่าปัจจัยเนี่ยมีประมาณกล่องนึง
ค่ะ
พี่ก็เลยแนะนำให้ทานUMIนะคะใน7วันแรกก็คือวันละ2ซอง
อืม ค่ะ
เพื่อที่จะลดอาการเพลียหรือว่าบวมตรงนี้นะคะแล้วก็
อืม
หลังจาก7วันก็คือให้ทานวันละ1ซองนะคะแล้วก็ หลวงพี่ท่านก็ดีใจมากบอกว่าต้องขอบคุณตัวUMIสีเขียวเนี่ยทำให้โยมแม่สดชื่นขึ้นแล้วก็เดี๋ยวจะสั่งใหม่ถ้าเกิดหมดแล้วอะไรเงี้ยค่ะก็คือต้องขอบคุณตัวUMIนะคะฟื้นฟูในเรื่องของไตระยะ4ของ พระท่านนี้นะคะขอบคุณมากๆค่ะ
กดติดตามและกดกระดิ่งเลยค่ะ Please subscribe to see new video.